พี่น้องสองโตพี่น้องบาดพุ่นนะ เดี๋ยวว่างไว้ก่อนว่างไว้ก่อน มึงครับผมนี่ สองโต สามโต นี่ได้มาแล้วสามโตนี่ครับงามๆเลยได้หลายแล้วได้หลายแล้วพุ่นนะ แมงจีนูนแมงจีนูน งามๆเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคู่ทุกคนนะครับผมบ่ว่าจะรับชมจากทางไกลทางไกลครับมาพบพ้อกันกับหนุ่มน้อยปฏิทินบ้านนาคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยละครับครับมื้อนี้หนุ่มน้อยพาขึ้นโคกพี่น้องขึ้นโคกหาเลาะป่าครับมาหาเลาะขุดแมงจีนูนคือเก่าครับผมเดี๋ยวไปทารุณทาชมกับหนุ่มน้อยนะครับมื้อนี้หนุ่มน้อยสิหมานบ่พี่น้องจะได้แมงจีนูนเมื่อหลายบ่นะครับเดี๋ยวไปทารุณทาชมนำกันเลยนะครับ ครับมึงกันไปนี่พี่น้อง กินโตบ่นี่ โอ้ย สับแล้ว มือแม่นครับ <laughs> สับมันเลยพี่น้องมุนครับเอาได้บ่ล่ะนี่ ครับโอ้ยตัวที่สองก็สับอีก สิได้ตัวดีพอโตบ่ล่ะนี่ ครับ ตัวที่สามครับได้ตัวดีอยู่ครับผม ครับตัวที่สี่ครับผมงามๆเลยครับนี่แมงจีนูนครับ คนนี้ได้ละสี่ตัว ครับ ตัวที่ห้าครับผม นี่ตัวที่ห้า ครับ ตัวที่หกพี่น้อง ครับได้หกตัวแล้วหัวนี่ อุ้ย มันหมานเด้อครับผม เอ๊ะได้กินนู่นใส่ไก่มานำพี่น้องปีกขาวๆนี่ครับผม กล้วยนี่ได้ จักโตก็พี่น้องมึงหันหนุ่มน้อยนับลืมละหลงเอาพี่น้องห้าโตบ่พี่น้อง ซับไปสองนะครับผม มึงอีกกล้วยนี่ครับผม ขุดแมงจีนูนกับหนุ่มน้อยครับผม หาอยู่หากินนะครับ อ่า ได้มาแล้วหนึ่งตัว ระวังไว้ก่อนครับ อุ้ย ครับ มึงครับผมนี่ สองตัว สามตัว นี่ได้มาแล้วสามตัวนี่ครับงามๆเลย เดี๋ยวขุดมึงอีกครับ มีอีกบ่อนะครับ ได้ไปแล้วสามตัวพี่น้อง เบิดละครับกล้วยนี่ได้สามตัวครับผม ครับอีกหนึ่งกล้วย อืมกล้วยนี่สิมีตัวบ่พี่น้องโอ้เห็นแล้วครับผม ได้มาแล้วตัวหนึ่งครับ อันนี้สิมีจักตัวเนาะมีตัวเดียวนี่บ่ ครับผม กล้วยนี่ได้มาแต้มหนึ่งครับ ครับกล้วยนี่ จะได้จักตัวพี่น้อง คือติดหากใหม่แล้วเนาะครับผม อืมติดหากใหม่เสียวได้บ่ล่ะนี่พี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวมาตัวหนึ่งครับผม หนึ่งตัว ขุดนำกันครับผม โอ้ยต้องระวังหนุ่มน้อยย่านสับ การขุดนี่ ต้องระวังครับผม เดี๋ยวจะสับตัว คือบ่เห็นตัวเหรอพี่น้อง อืม โอ้ยระวังจน หือ ระวังจนบ่เห็นตัวเลยพี่น้องหวยนี้บ่ได้ครับผม รับลงก็คือติดหากไม้ล่ะพี่น้อง ครับ ได้มาแล้วนี่หนึ่งตัว ครับผมนี่หนุ่มน้อยได้กินนูนแดงมานำพี่น้องตัวหนึ่ง ตัวใหญ่กว่าหมู่เลย กินนูนแดงครับผม อ้ายมึงรุ่นโตหวยนี่สิได้บ่พี่น้อง จะมีตัวไหมเนี่ย เอ้ยสิเห็นตัวบ่เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้เห็นอยู่ตัวพี่น้อง ครับ หนึ่งตัวครับผม ขุดน้ำกันพี่น้อง เสร็จละ ครับผม มันกล้วยนี่ครับ นี่ท่านผู้ชมเพิ่นสอบถามเข้ามานะครับว่า ระหว่าง ขุดเอากับไป ไต่ตอนกลางคืนนะครับ แบบใดจะง่ายกว่ากันพี่น้อง แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับในการหาอยู่หากินนะครับ แบบไปไต่เอาก็ง่ายคือกันพี่น้อง คือโอกาสที่จะซับ บ่มีพี่น้องถ้าขุดเอาแบบหนุ่มหน่อยขุดนะครับหาแบบหนุ่มหน่อย โอกาสที่จะซับเพิ่นก็มีหลายนะครับผมถ้าบ่ระวัง อืบนี่หนุ่มน้อยก็ซับไปแล้วก็มีพี่น้อง ถ้าไต่เอาไปเขย่าตอยเอาน้ำตามต้นไม้นะครับ ก็จะได้โตงามพี่น้อง ถ้าพื้นที่ใด มีหลายๆนะครับไต่ขึ้นเดียวเพิ่นได้ สามสี่ร้อยโตพุ่นได้พี่น้อง ขุดนี่ยากนะพี่น้องกลัวจะได้พอสามสี่ร้อยพี่น้อง กลัวจะถึงร้อยตัวนี่ ครับ ไต่เอาก็จะง่ายกว่าขุดแบบที่หนุ่มน้อยหานะครับผม แต่ว่า ก็จะว่าเป็นหยังหนุ่มน้อยคือบ่ไต่นะครับผม หนุ่มน้อย ย่านเวลากลางคืนพี่น้องบ่กล้าไต่ครับ ก็เลย ขุดเอาแบบนี้ก็ได้คือกันละพี่น้อง แล้วแต่สะดวกไผมันเนาะครับผม โอ้ยสับแล้วพี่น้อง ขี้แตกขี้แตนเลย นี่แหละครับ การขุด โอกาสที่จะได้ตัวดีๆงามๆ ยากนะครับ ถ้าบ่ระวังพี่น้อง มุนเบิดครับผม อ่ะครับผม เบิ่งขวยนี่กับหนุ่มน้อยพี่น้อง ก่อนกลับบ้านครับ ขวยปิดท้าย จะได้ตัวบ่พี่น้อง อืม คือติดหากใหม่แล้วพี่น้อง โอ้ย เห็นบ่ครับ เด่นขึ้นมาเลยพี่น้อง สองโตพี่น้อง บาดพุ่นนะ เดี๋ยววางไว้ก่อน วางไว้ก่อน นี่ วางไว้นี่ก่อน เพื่อมีอีกพี่น้อง เพื่อมีตัวที่สาม เปิดนี่ ตัวที่สาม ได้มาแล้ว เปิด ขวยปิดท้ายคือสิหมานแท้เด้ จักตัวนอ ลุ้นนำกันพี่น้อง เบิดแล้วครับผม ครับ ขวยปิดท้ายก่อนกลับบ้านพี่น้อง ครับ ได้สามแต้มพี่น้อง นี่ครับ สามตัวครับผม เดี๋ยวมาเมืองสรุปผลงานการขุดแมงจีนูนมื้อนี้นะครับ เดินทางกลับบ้านกันครับผม ครับผม นี่แหละครับผลงานการขุดแมงจีนูนของหนุ่มน้อยมื้อนี้ครับ เบิ่งพี่น้อง แต่สวดสวดอยู่ครับ ซับกะสนั่นพี่น้อง ซับขีดแตกขีดแตนเลยครับผม ครับตัวงามๆก็ได้อยู่ครับ แมงจีนูนแดงก็มีนะครับนี่ ครับผม จีนูนแดงพี่น้อง ครับหนุ่มน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเนี่ยเด้อครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ